พี่มีคนติดอยู่ข้างในไหม
เทมุดเข้าทางนี้ได้เปล่าโหลดถังนี้โหลดถังก่อนเลย โหลดอากาศก่อนโหลดอากาศก่อนวางสายเลย นี่ ข้างในมีคนเข้ายัง ตีโหลดเร็วๆโหลดเร็วๆแล้วเข้าไป โอเคโอเคโอเคครับโอเค